ท่านปรมาจารย์คือจอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 285
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนักขอรับยูฮูยาฮู
โอ้ตาเฒ่าคนนี้คงจะแก่มากแล้วล่ะแม้แต่จะถือขวดเหล้าก็ยังทำไม่ได้ เลิงลั่วถึงแม้ว่าข้าจะไม่อยากยอมรับแต่ข้าคงจะเทียบกับเจ้าไม่ได้หรอกคนแข็งแกร่งแบบเจ้าควรจะไปจัดการกับอัจฉริยะผู้ใช้ดาบคนนั้น อ้าวเหล้าของข้าหมดซะแล้วข้าจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมกันถ้าหากไม่มีเหล้าเห็นทีข้าจะต้องไปหาเหล้าใหม่ซะแล้วล่ะข้าไปก่อนนะ ฟ้าหลีเทียนข้ารู้ว่าเจ้านั้นชอบดื่มเหล้ามากแค่ไหนเพราะแบบนั้นข้าจึงได้เตรียมเหล้าเอาไว้ให้กับเจ้าแล้ว ข้ารู้ดีว่าขาแข้งของเจ้านั้นก็มีปัญหาเหมือนกันตอนนี้เหล้าทั้งหมดอยู่ในที่พักของเจ้าแล้วล่ะ หา ตั้งแต่เมื่อไรกัน นี่ไงล่ะเหล้าแห่งศตวรรษ อันที่จริงแล้วตัวข้านั้นมีพลังวรยุทธ์รวมไปถึงความสามารถที่เหนือมากกว่าเจ้า แต่ถึงแบบนั้นข้าในตอนนี้กลับได้รับบาดเจ็บสาหัสมา จุดตันเถียนของข้ายังไม่ฟื้นฟูเร็วเหมือนกับเจ้า เจ้านั้นได้ของวิเศษอย่างดอกแมกโนเลียสีดำช่วยฟื้นฟูพลังวรยุทธ์ ถ้าหากเจ้าใช้พลังอย่างเต็มที่และสู้จนตัวตาย ข้าคงจะคิดว่าหยวนตูคงไม่คิดจะดูถูกเจ้าเป็นแน่ หา สู้จนตัวตายอะไรกันนี่มันจะต้องร้ายแรงถึงขนาดนั้นเลยหรือไง ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเคยสัญญากับท่านปรมาจารย์เอาไว้แล้วนะว่าเจ้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อศาลาจินถิงซาน เจ้าไม่ควรจะปัดความรับผิดชอบง่ายๆแบบนี้สิ เจ้าน่ะเป็นเพียงแค่คนเดียวในศาลาจินถิงซานแห่งนี้ที่จะทำให้หยวนตูนั้นรู้สึกพึงพอใจได้ แน่นอนข้าเคยพูดแบบนั้นแม้ว่าข้าจะต้องเสี่ยงชีวิตข้าก็จะต้องปกป้องศาลาจินถิงซานให้ได้แต่ถึงแบบนั้นในตอนนี้เจ้าเองก็พยายามปัดความรับผิดชอบอยู่ไม่ใช่หรือไง พวกเขาทั้งสองคนก็ต่างมีสถานะที่ทัดเทียมกันความจริงแล้วไม่มีเหตุผลอะไรเลยสักนิดที่จะต้องมาทะเลาะกันเช่นนี้ ได้โปรดเถอะขอรับท่านผู้อาวุโสทั้งสองพวกท่านทั้งสองคนร่วมมือกันด้วยเถอะ ขณะเดียวกันสุสานแห่งดาบ ภายในอุโมงค์ของสุสานแห่งดาบ โลงศพใบหนึ่งได้เคลื่อนไหวไปมาแม้ว่ามันจะเคลื่อนไหวแต่ก็ไม่มีใครออกมาจากโลงศพ โลงศพใบนั้นได้บินออกมาจากอุโมงค์ก่อนที่มันจะผ่านม่านพลังแห่งดาบทั้งเจ็ดท้ายที่สุดแล้วมันก็ได้ออกมาจากสุสานแห่งดาบ ณกระท่อมแห่งหนึ่งภายในป่าอันแสนเงียบสงบ ท่านเจ้าสำนักขอรับพวกหนูขโมยทั้งห้าได้ตายหมดแล้วศพของพวกมันถูกทิ้งเอาไว้ที่เชิงเขาสองศาลาจินถิงซาน ใครเป็นคนฆ่าเจ้าพวกนั้นกัน สตรีสีขาว มีเพียงแค่ชื่อนี้เท่านั้นพวกเราไม่มีข้อมูลอื่นเกี่ยวกับนางเลยขอรับ เป็นศิษย์น้องหกเองสินะ เอ๋นี่มันคือผลงานของศิษย์คนที่หกของศาลาจินถิงซานอย่างนั้นเหรอขอรับ ไปหาที่อยู่ของนางมาซะข้าอยากที่จะไปพบนาง ทราบแล้วขอรับ ท่านเจ้าสำนักข้ามีอีกเรื่องอื่นที่อยากจะรายงานด้วยขอรับ เรื่องอะไรกัน หลังจากที่เกิดเหตุความวุ่นวายที่เมืองทางตอนเหนือเมืองหลวงศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ส่งกองกำลังเพื่อออกไปปราบกบฏแม่ทัพช้างแห่งราชองครักษ์ได้ตายจากไปแล้วเจ้าสำนักอยู่รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเมื่อได้รู้เรื่องนี้1 เดือนที่ผ่านมาตัวเขาได้พาคนกว่า 10,000 คนเข้าโจมตีสำนักเที่ยงธรรม และสำนักเที่ยงธรรมก็ได้ล่มสลายไปเจ้าสำนักเที่ยงธรรมอย่างจางหยวนชานเองก็หายสาบสูญไปแล้วด้วยเช่นกันในตอนนี้เขตแดนของสำนักเที่ยงธรรมได้ถูกนิกายโยหมิงของท่านหยูเจิ้งไห่เข้ายึดครองหมดแล้วขอรับ ศิษย์พี่ใหญ่ใจร้อนเกินไปจริงๆ ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรแบบนั้นเลยสักนิด ถ้าหากทำตามแผนของข้าจางหยวนฉานก็คงหนีไปไม่ได้แน่ๆท่านเจ้าสำนักหยูเจิ้งไห่เขาไม่ได้สนใจเลยสักนิดว่าจางหยวนฉานจะเป็นหรือว่าจะตาย การจะถอนพวกวัชพืชให้หมดสิ้นมันก็ต้องถอนรากถอนโคน ศิษย์พี่ใหญ่ทำแบบนี้ประมาทเกินไปแล้ว ท่านเจ้าสำนักฉลาดหลักแหลมมากยิ่งนัก แล้วเจ้ามีอะไรอีกหรือเปล่า ท่านเจ้าสำนักการที่ท่านช่วยเหลือศิษย์พี่ใหญ่ของท่านในครั้งนี้ศิษย์พี่รองของท่านจะไม่รู้สึกขุ่นเคืองอย่างนั้นเหรอขอรับ เจ้าไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเดี๋ยวข้าจะเป็นคนอธิบายให้ศิษย์พี่รองของข้ารับรู้เอง ตอนนี้นิกายโยหมิงได้เติบโตขึ้นทุกๆวันข้ากังวลว่าความสำเร็จของท่านเจ้าสำนักอยู่เจิ้งไห่มันจะทำให้ท่านต้องพบกับภัยอันตราย ถึงแม้ว่าท่านเจ้าสำนักจะเป็นฝ่ายคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดแต่ถึงแบบนั้นท่านเจ้าสำนักก็ไม่ใช่คนที่ยอมทำอะไรให้แบบฟรีๆท่านเจ้าสำนักกับนิกายโยหมิงนั้นมีพันธะต่อกันทั้งสองฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันเพราะแบบนั้นนิกายโยหมิงถึงได้เติบโตจนเหมือนทุกวันนี้ได้ อันที่จริงแล้วทั้งท่านหยูเจิ้งไห่และท่านหยูซ่างหลงพวกเขาทั้งสองก็เป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นเป็นมากกว่าพี่น้องซะอีกพวกเขาทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นเป็นอย่างมาก แต่ปัญหาทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวของหยูเจิ้งไห่เขาคนนี้เป็นคนที่ทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงอยากที่จะปกครองโลกไม่มีใครที่จะครองโลกได้ถ้าหากไม่มีความคิดเช่นองค์จักรพรรดิ ชีซิงเจ้าคิดไหมว่าทำไมถึงต้องมีผู้ฝึกยุทธอยู่บนโลกใบนี้ เอ๊ะ ข้าไม่คาดคิดเลยว่าจะได้มีคำถามจากผู้เป็นสำนักของข้าแบบไม่ทันตั้งตัวเช่นนี้ คำถามนี้ไม่ใช่คำถามที่ดูเรียบง่าย ถ้าหากข้าตอบไม่ตรงคำถามมันก็จะเป็นการตอบที่ดูไม่จริงใจ แต่ถ้าหากว่าข้าตอบไปแบบเรียบง่ายข้าก็จะดูไม่ดีด้วยเช่นกัน เอาน่าจงพูดสิ่งที่เจ้าคิดออกมาซะเถอะ ท่านเจ้าสำนักข้าคิดว่าการที่คนคนหนึ่งฝึกฝนตัวเองก็เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งที่ตัวเองมีให้มากขึ้นบนโลกใบนี้การจะแก้ปัญหาด้วยกำลังมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่เรียบง่ายและได้ผลอยู่เสมอ ไม่ผิดหรอกที่เจ้าจะเข้าใจเช่นนั้นถ้าหากมีโอกาสเมื่อไร เดี๋ยวข้าจะบอกอะไรอย่างอื่นให้เจ้าได้รู้เอง ทราบแล้วขอรับท่านเจ้าสำนัก เช้าวันรุ่งขึ้นที่เชิงเขาของศาลาจินถิงซาน ท่านผู้อาวุโสหัวให้พวกเรามาลาดตระเวนรอบๆของศาลาจินถิงซานบริเวณเชิงเขา ข้าว่าบริเวณนี้น่าลาดตระเวนมากที่สุดแล้วเจริญหูเจริญตาจริงๆ เอ๊ะ ม่านพลังสีฟ้ามันกำลังแปรปรวนมากยิ่งขึ้นข้ารู้สึกไม่สบายใจเลยจริงๆท่านปรมาจารย์กำลังเก็บตัวฝึกฝนตัวเองอยู่นี่เขาวางแผนที่จะดูดซับม่านพลังจากม่านพลังอีกแล้วอย่างนั้นสินะ เรื่องนั้นข้าว่ามันยากที่จะพูด ข้าก็ได้แต่หวังว่าม่านพลังนี้จะคงอยู่ต่อไปได้อีกสักพัก เจ้ารู้สึกเสียใจที่บาเรียม่านพลังกำลังจะหายไปอย่างนั้นเหรอ ข้าไม่เคยนึกเสียใจ ถ้ามีคำสั่งให้เจ้าไปตายเจ้าจะยอมไปตายไหม พี่ฝานนี่ท่านกำลังจะพูดอะไรกับข้ากันแน่ เอ๊ะดูนั่นสินั่นมันอะไรกัน ทุกคนเตรียมตัว ดูเหมือนว่าจะมีศัตรูเข้ามาแล้ว พี่ฝานนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ข้าได้เห็นอะไรเช่นนี้ท่านเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า ไม่ข้าเองก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกัน โลงศพนั่นมันขยับได้ยังไงกันผู้ชายคนนั้นทำรูอยู่ใต้โลงศพอย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้นข้าเองก็ไม่รู้ เมื่อเห็นแบบนั้นทั้งโจจี้เฟิงและฟานสงพวกเขาทั้งสองคนได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าผู้ฝึกยุทธหญิง พวกเจ้ารีบไปแจ้งท่านผู้อาวุโสเร็วเข้า ข้าจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ ข้าไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะที่ข้ารู้สึกกังวลและหวาดกลัวกับสิ่งที่ข้าไม่รู้จัก เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่มนุษย์อย่างพวกเราไม่รู้สึกชื่นชอบโลงศพเท่าไหร่นักสำหรับมนุษย์โลงศพมันก็คงจะเหมือนกับสัญลักษณ์แห่งการสูญเสียหรือความตาย ศาลาจินถิงซาน
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนต 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ